คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ปลากระป๋องตาโลมา This Love กระป๋องที่ยี่สิบหก ช่วงเช้าของวันงานเลี้ยง กระป๋องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง เพราะต้องเข้าไปจัดเตรียมหน้างาน โดยมีพนักงานของทางร้านและพี่ๆมาช่วยกันด้วย พี่โลมาเองก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกัน พวกเราสองคนตื่นพร้อมกันนั่นแหละ แล้วก็ <laughs> คิดแล้วกระป๋องก็ได้แต่ยิ้มแก้มจนแทบเปรี่ย ไปกันยัง พี่โลพร้อมยังครับ คนตัวเล็กที่เพิ่งออกมาจากห้องนอนเดินเข้าไปโอบเอวคนรักตัวสูง แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงติดเล่น ใบหน้าขาวเนียนจากการทาแป้งเด็ก เผยรอยยิ้มกว้างส่งไปให้คนเป็นพี่ด้วย โลมาที่ยืนพิงสะโพกกับโซฟา เช็คเมลในโทรศัพท์มือถืออยู่ ละสายตาจากหน้าจอ และพยักหน้าให้กับคนรักที่เมื่อเช้าพวกเขาตื่นพร้อมกัน แล้วก็อาบน้ำพร้อมกันด้วย เออ ไปสิ เรื่องนี้แหละที่ทำให้กระป๋องหัวเราะคิกคักตั้งแต่เช้า เพราะความขี้อ้อนของตัวเองบวกกับความขี้เกียจที่ก่อหลังอยู่ จึงอยากให้คนเป็นพี่ช่วยอาบน้ำให้ กระป๋องก็เลยยกหัวที่ผมยุ่งเหยิงของตนเองไปวางไว้บนลำตัวใหญ่ของพี่โลมา แล้วก็ซุกหน้าลงกับอกกว้าง ถูจมูกกลมไปมาคล้ายกับลูกแมวน้อย ในตอนนั้นเองที่พี่โลมายังไม่ทันได้ตื่นเลยด้วยซ้ำ กระป๋องที่กลัวว่าจะไปช้ากว่าเวลานัด ก็เลยยกมือขาววางลงบนกล้ามท้องของพี่โลมา ใช้ปลายนิ้วเรียวลากไล้ไปตามรอยกล้ามเนื้อสวย ค่อยๆไล้ ค่อยๆลูบ ต่ำลงไปจนถึงร่อง V-shape แทรกผ่านเอวยืดของกางเกงนอนตัวบาง ไปสัมผัสกับไรขนอ่อนนุ่ม ทั้งที่ดวงตาคู่กลมยังไม่ลืมเลยด้วยซ้ำ เรียกว่ากระป๋องทำเหมือนคนละเมอเลยเถอะ แต่เป็นการละเมอที่ลามกสุดๆไปเลย เรื่องราวของเช้านี้ก็เลยผ่านมาด้วยคำบอกรักรสหวานปนเปรี้ยวนิดๆ ทำให้เลือดในร่างกายของกระป๋องสูบฉีด มีแรงจะออกไปจากสถานที่ให้พี่พนักงานทุกคนอย่างอารมณ์ดีสุดๆ และเพื่อวันนี้ วันที่กระป๋องจะต้องบอกความจริงกับทุกคนด้วย ป๋องตื่นเต้นจังเลยอ่ะพี่โล เสียงหวานเอ่ยบอกคนรัก ในตอนที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ในรถยนต์คันใหญ่ ซึ่งเคลื่อนตัวออกจากคอนโดมาได้สักพักแล้ว พี่โล ตื่นเต้นเหมือนป๋องไหมอ่ะ เ <laughs> มันก็ตื่นเต้นสิ แล้วพี่โลว่าป๋องจะโดนพี่ๆด่าไหมอ่ะ คนตัวเล็กยังอดกังวลกับความคิดของพนักงานในบริษัทตัวเองไม่ได้ เขาทั้งตื่นเต้น ทั้งกลัวว่าพี่ๆจะโกรธที่หลอกลวง ทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ กลัวพี่ๆโกรธจังอ่ะ คิดมากนะ ก็เอ้ย กระป๋องยอมรับว่าเขาคิดมากจริงๆ แบบว่ามากๆเลยด้วย กลัว กลัวมากเลย พูดออกไปพร้อมกับเอนหัวไปพิงต้นแขนของคนเป็นพี่ โลมาเองก็นึกสงสารปนเอ็นดูคนรักตัวเองไม่น้อย เขาพับแขนข้างที่ไหล่มีหัวของน้องพิงอยู่ขึ้น แล้วก็วางขึ้นไว้แนบที่แก้มนุ่มของน้อง ไหลลูบนิ้วโป้งยาวไปมาอย่างแผ่วเบา เพื่อเป็นการปลอบคนขี้กังวลให้รู้สึกผ่อนคลาย มันไม่มีอะไรหรอก ถ้าใครมีปัญหาก็แค่ไล่ออกเอง หา พี่โลไม่เอาแบบนั้นสิ ทำไมอ่ะ ป๋องโดนเกลียดกว่าเดิมแน่ โดนเผาพริกเผาเกลือแช่งชัว กระป๋องใส่หัวดุกดิก ไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนเป็นพี่อย่างเด็ดขาด ไม่เอานะพี่โลมันไม่ดี เออ รู้แล้วนะ ป๋องกลัวใจพี่โลจังอ่ะ คิดอะไรอีกอะฮะ คนแก่กว่าเปลี่ยนท่าจากที่ให้น้องพิงไหล่เป็นโอบแขนไปรอบหลัง แล้วก็วางมือไว้บนต้นแขนเล็ก บีบนวดเบาๆให้คนน้องรู้สึกผ่อนคลาย อย่าไล่ใครออกเลยนะ เออ ไม่ไล่หรอก สัญญานะ สัญญา แค่ตัดเงินเดือน อะ เอ้า กระป๋องถึงกับอ้าปากค้างกับความโหดร้ายของคนรักของตัวเอง ทำไมใจร้ายจังอะ แต่เขาก็รู้อยู่หรอ กว่าพี่โลมานะแค่พูดเล่น คงตั้งใจจะช่วยให้กระป๋องผ่อนคลายนั่นแหละ เพราะตอนที่กระป๋องหันไปมองหน้าหล่อร้ายของพี่ เจ้าตัวเขาก็ยิ้มมุมปากหน้าหมั่นไส้รออยู่เลย ป๋องรักพี่โลนะ <laughs> รักเหมือนกันแหละ อยู่ๆบรรยากาศในรถก็เปลี่ยนไปเสียอย่างนั้นเลย ทั้งๆที่เหมือนจะคุยเรื่องเครียดกันอยู่แท้ๆ แต่พอน้องพูดคำว่ารักขึ้นมาแบบไม่ให้สัญญาณ รถทั้งคันก็เลยอบอวลไปด้วยความรัก รอยยิ้มมุมปากของคนตัวโตก่อนหน้าก็เลยกลายไปยิ้มจนกว้างจนเห็นฟันซี่ขาว ใบหน้าหล่อคมเอียงลงมาหอมหน้าผากคนตัวเล็กที่เงยหน้าขึ้นมามองกันอยู่ แวบหนึ่งของดวงตาคู่ดุละจากถนนเพื่อมองรอยยิ้มหวานของคนน้อง แม้จะแค่เพียงไม่ถึงห้าวินาที แต่รอยยิ้มของกระป๋องก็ติดตาโลมาอย่างชัดเจน เป็นรอยยิ้มที่สะดุดใจตั้งแต่แรกที่ได้เห็น และตราตรึงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จนวันนี้รอยยิ้มของกระป๋องก็ยังคงตราตรึงในใจของโลมาเช่นเดิม รถยนต์คันใหญ่เลี้ยวเข้ามาจอดในลานจอดรถของร้านเหล้า ซึ่งเวลานี้มีรถอีกสองคันจอดอยู่ก่อนแล้ว กระป๋องตัวน้อยก็ยังคงตื่นเต้นกับการที่จะได้เจอพวกพี่ๆ ยิ่งเมื่อคืนนี้ตอนที่อยู่กับพวกพี่ๆ เขาก็จ้อไม่หยุดเลย คุยเก่งอ่ะ กับพี่เฟรกและพี่ทะเลเนี่ยเรียกว่าน้ำไหล ไฟไหม้ กระป๋องก็ยังไม่คิดจะหยุดคุยเลยด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เขาจะได้พบกับหนุ่มๆจากแก๊งวิศวะคนคูลในตำนาน ที่พี่เฟล็กโม้ให้ฟัง เรียกว่ามากันแบบครบครัน แม้แต่พี่โขงน้องชายพี่เขื่อน ที่กระป๋องเคยเห็นหน้าแค่ครั้งเดียวในงานวันแต่งของพี่ปลาวานกับพี่ตุ้ยก็ยังมาด้วยเลย ได้ข่าวว่าบินตรงมาจากปากีสถานเลยนะ โดยคำสั่งจากพี่สะใภ้หย่าพี่เฟล็กเลยอ่ะ โคตรเท่เลยพี่เฟล็กของกระป๋องกด love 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 ลุนวอนเลย พี่ทะเลมาแล้วว่ะนู่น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 พี่โลดูสิ ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นพี่ชายคนโปรด พี่ปลายขี่บิ๊กไบค์พาพี่ทะเลมาเท่ระเบิดเลยอ่ะ ป้าเหรอป้า เออพี่โลดูสิ เท่ไหมเท่ไหม กระป๋อง ครับ กระป๋องที่กำลังเกาะกระจกประตูรถอยู่ รีบหันควับกลับไปมองพี่โลมาที่เรียกชื่อเล่นเขาด้วยความประหลาดใจ พี่โล มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ห้ามโชว์คนอื่นว่าเท่ เอ้า ก็ เอ้า ก็พวกพี่เขาเท่ เสียงสุดท้ายของกระป๋องถูกกลืนหายไปในปากของพี่โลมา กระป๋องตกใจจนตาโตที่โดนพี่กระชากตัวเข้าไปจูบอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หัวใจของกระป๋องกระตุกวูบไปนิดนึงเลยตอนนั้นอ่ะ แต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นความไหวเมื่อริมฝีปากอุ่นของพี่โลมา เริ่มขบเม้มลงบนกลีบปากล่างของกระป๋องเบาๆ มีการดูดบ้าง เลียบ้างซ้ำไปซ้ำมาอยู่ที่ด้านนอกโดยไม่ได้รุกล้ำ กระป๋องที่ตอนแรกตกใจ ตอนนี้หลับตาพลิ้ม เพราะกระแงนหน้ารับจูบหวานของพี่โลมาไปแล้ว ทั้งยังเผยออ้ากลีบปากข้างล่างบนออกจากกัน เพื่อเชิญชวนให้ลิ้นอุ่นของพี่โลมาแทรกเข้ามาทักทายแลกลิ้นในโพรงปากตัวเองด้วย เพราะกระป๋องคือคนที่พร้อมทุกสถานการณ์ เหตุการณ์และทุกท่วงท่ากับพี่โลมาอยู่แล้วไง ไม่ว่าจะจูบ ดูดหรือ อื้อหือเอิ่ม ก็พร้อมเสมอนั่นแหละนะ เฮ้ย ทำแบบเนี้ย กลับห้องกันเลยไหมอ่ะ เฮ้ย เด็กลามก <laughs> คนตัวเล็กหัวเราะคิกคัก ที่โดนพี่โลมาใช้มือหน้าผากเบาๆ ก็พี่โลเริ่มก่อนเองนี่นา ตัวเองนั่นแหละทะลึ่งมาจูบเขาก่อนอ่ะ งั้นก็จูบคืนสิจะได้หายกัน ได้ ตอบรับเพราะก็ยืดตัวขึ้นไปประกบปากกับคนที่ท้าทายกันในทันที คราวนี้กระป๋องเป็นคนดูดเม้มริมฝีปากล่างของพี่โลมาบ้าง มือบางก็ยกขึ้นคล้องรอบคอของพี่ยึดเอาไว้แน่นเลย ดูท่าแล้วจูบครั้งนี้คงจะกินเวลาน่าดู เตี้ยมึงมานี่เลย พี่ปลายก็รถมันสั่นน่ะ ไล่น้องป๋องเป็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ ทะเลชี้นิ้วไปยังรถคันใหม่สีดำซึ่งจำได้ว่าเป็นรถของน้องชายคนใหม่ที่ได้รู้จักกันเมื่อวานนี้ เขาเห็นตอนที่รถขับเข้าไปจอดตรงนั้นก่อนหน้าที่พี่ปลายจะจอดบิ๊กไบค์เพียงแค่ไม่นาน แถมเครื่องยนต์ก็ถูกดับไปแล้วด้วยแต่ว่าคนข้างในก็ยังไม่ลงมาสักทีเลย และยิ่งแปลกไปกว่านั้นก็ตรงที่รถมันขยับไปมาด้วยอะตอนเนี้ย ไปดูกันไหมอะ เอ้ยอย่ามายุ่งนะทำไมอะเลห่วงน้องอะ ห่วงตัวมึงก่อนเถอะ อะไรเล่า ทะเลละสายตาจากรถยนต์ตรงหน้าหันไปมองค้อนคนตัวสูงที่พูดเสียงดุใส่เขา ดุเลทำไมอ่ะ มันนี่มาเลยมึงอ่ะเดี๋ยวกูพามึงไปสาธิตที่ขาสั่นแบบในรถนั่นแหละ ไอ้บ้าพี่ปลาย <laughs> มาเลยไอ้เตี้ย เฮ้ยไม่เอาคนเยอะนะเว้ย ทะเลโวยวายที่โดนพี่ปลายล็อกคอและก็ลากตัวเขาเดินเข้ามาในร้านและเขาว่าขาสั่นที่อีกคนว่าตอนนี้ทะเลก็คิดไปไกลถึงไหนต่อไหนแล้วด้วยแต่จะว่าไปนะน้องป๋องทำแบบนั้นในรถกับพี่โลมาจริงๆนั่นเหรอ นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะ เลว่ามันไม่ใช่อ่ะพี่ปลายมั่วแน่ๆเลยอ่ะไอ้คนลามก น้องป๋องน้องป๋องครับพี่เล คนโดนสะกิดไหลลากมือจากถ้วยขนมแล้วหันไปมองหน้าพี่ชายตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างกัน เขายิ้มหวานส่งไปให้คนเป็นพี่ก็จะหุบลงเมื่อเห็นแววตาจริงจังของอีกคนที่มองหน้ากันอยู่ มีอะไรหรือเปล่าครับทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ คือพี่มีเรื่องอยากจะถามป๋องอะแต่แบบ เรื่องไม่ดีเหรอครับ พี่ทะเลสายหน้าเป็นคำตอบก็จะเริ่มพูดอีกครั้ง มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอก คือป๋องอย่าด่าพี่นะ แต่คำพูดของพี่ก็ไม่ได้ทำให้กระป๋องคิดว่าเป็นเรื่องดี กระป๋องถึงกับต้องขมวดคิ้วยุ่งด้วยความสงสัยอยากจะรู้ว่า ทำไมป๋องต้องด่าด้วยอ่ะพี่เล ก็เพราะมันอยากเสือเรื่องของเราน่ะสิ ไอพี่ปลาย เสือกเออเอ้ยอยากรู้เรื่องอะไรเหรอครับ กระป๋องยิ้มแย้ที่ตัวเองพูดเร็วไปหน่อยอย่างดีที่แก้คำทันไม่งั้นคงโดนพี่ทะเลมองแรงใส่แบบพี่ปลายแน่ๆ ถามมาเลยครับ มันจะถามว่าเมื่อเช้าบน พี่ปลายหยุด ทะเลยื่นมือขึ้นไปปิดปากคนรักของตัวเอง ไปโน่นเลย เพราะก็ยื่นปลายคางไปทางผู้หนุ่มตัวโตใหญ่ที่กำลังช่วยกันจัดโต๊ะและจัดซุ้มอยู่ เป็นกรรมกรอย่ามายุ่งกับแก๊งคนน่ารักตรงนี้ดิวะ อย่ามาทำเสียงใส่เลนะ เอ้า ทำไมไม่พูดล่ะทีเนี้ยมาเงียบใส่เลทำไมอ่ะ คือ คือพี่เลครับ กระป๋องที่ยืนมองคู่รักบิ๊กไบค์ตีกัน ถึงกับต้องยกมือไปสะกิดไหล่พี่ชายตัวเล็ก เพราะไม่อยากให้พี่ปลายมองดูใส่มากไปกว่านี้ เขากลัวว่าพี่เลจะโดนลงโทษจนอยู่ร่วมงานในคืนนี้ไม่ได้ เป็นห่วงสุขภาพที่ทะเลด้วย พี่เลใช้มือปิดปากพี่ปลายอยู่อะ ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ โง่เอ้ย พี่ปลายแหละโง่กว่าเลอีก ใจเย็นครับพี่เล กระป๋องเห็นท่าไม่ดี จึงรีบยกมือขึ้นห้ามเมื่อพี่เริ่มโวยวายเสียงดัง แตกต่างไปจากพี่ปลายคนโดนแฟนด่า กลับยืนยิ้มอย่างไม่มีทีท่าจะสะทกสะท้าน พอเห็นแบบนั้น กระป๋องก็เลยหุบปากฉับ เพราะคิดว่าสองคนเขาคงรู้นิสัยกันดี พูดให้จบสิ ก็พี่ปลายว่าเลโง่อะแล้วพี่มารักคนโง่ พี่ก็โง่กว่าดิ เออ มันก็โง่จริงๆด้วยอะเงย มาจีบอะไรกันตรงนี้เนี่ย และจริงที่พี่ปลายรู้จักพี่ทะเลดี กระป๋องเข้าใจรอยยิ้มของพี่ปลายแล้วในเวลานี้ สองคนเถียงกันเหมือนจะตีกันให้ตาย แต่ที่ไหนได้ก็คือจีบกันอยู่ แล้วคือมาหวานมาบอกรักกันต่อหน้ากระป๋องแบบนี้ ไม่สงสารน้องบ้างเลยอะ พี่โลอยู่ไหนอะช่วยป๋องด้วยดิ ทุกคนช่วยป๋องด้วย พี่เลกับพี่ปลายจีบกันโชว์ป๋องใหญ่แล้ว เฮ้ยน้องป๋อง <laughs> นิดเดียวเองอะ ไอ้ปลายมาทำงานเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าอู้ ใช่ไปทำงานเลยพี่ปลาย จะมายืนทำหน้าหล่อให้เลใจสั่นตรงนี้สิเว้ย เฮ้ยช่วยป๋องด้วย คนแฟนออกไปซื้อเครื่องดื่มกับเจ้าของร้านถึงกับโวยวายเสียงดัง ใจหนึ่งก็อยากจะให้พี่โลมาอยู่กับเขาตอนนี้ ไม่งั้นเป็นพี่วิวก็ยังดี อย่างน้อยพี่วิวก็จะได้ดูพี่ปลายที่อู้งานมายืนจีบแฟนตัวเองอยู่ได้ พวกมึง สวัสดีครับทุกคน พี่วิว พี่วิน สวัสดีครับ กระป๋องยิ้มกว้าง เมื่อคนที่กำลังคิดถึงเดินเข้ามาในร้านได้ตรงเวลาพอดิบพอดี สงสัยว่าสองคนนี้จะอายุยืนแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห ไอสัตว์วิวมันช้านะไอเหี้ย แล้วกูบอกว่าจะมาไวหรือไงอ่ะฮะ เฟล็กที่ตั้งใจจะตะโกนด่าเพื่อนตัวเล็กเจ้าภาพร่วมงานของวันนี้ถึงกับหน้าเหวอ ไม่เว้ย แต่มันก็ควรมาเร็วเปล่าวะ ทำไมทำไม กูมาช้าแล้วขี้ไม่ออกหรือไงอะฮะ มาเดี๋ยว เดี๋ยวกูเอานิ้วโป้งตีนแหย่ให้จะได้คล่อง วิวครับ เฮ้ย ไอสัตว์เตี้ยเอ้ย ไอเลว เรียกกูอีกแล้วนะมึงอะ วิวไม่สนใจที่เพื่อนกำลังจะตะโกนโวยวายด่าเขา และเลือกที่จะหันไปส่งสายตาค้อนคนรักตัวสูง ที่เอวินมันชอบมาเรียกชื่อเขา เวลาที่กำลังด่าเพื่อนตลอดตลอด แต่ถ้าเป็นเวลาปกติที่โดนวินเรียกเขาแบบนี้ วิวมักจะงอมเงียบทุกครั้ง แต่กับวันนี้มันไม่ใช่ เพราะก่อนออกจากบ้าน วิวก็โดนวินขัดใจเรื่องกางเกงขาสั้นที่จะใส่ไปรอบหนึ่งแล้ว แถมยังขอร้องแกบังคับให้เขาใส่กางเกงวอร์มขายาวทั้งๆที่อากาศร้อนเหมือนแดดจะผ่าหัวกะโหลกขนาดนี้อีก เดี๋ยวมึงจะโดนด้วยอีกคนเลย เรื่องเก่ายังไม่จบนะ เอ้ยวินตบหัวมันเลย มันพูดไม่ดีใส่กูอ่ะ เออลองดิ กูตบคืนนะบอกก่อน เชี่ยเตี้ยมึงนี่มันคนจริงสุดๆเลยอ่ะ กับผัวก็ไม่เว้นกูนับถือเลย นี่มึงเพิ่งรู้เหรอ วิวไหวไหลอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง ทำไรกูมากูทำกลับหมดเลยอะบอกไว้ก่อน พูดพร้อมกับแบบปากให้คนตัวสูงที่ยืนยิ้มใส่เขาด้วยความหมั่นไส้ แหมมึงอะ แล้วถ้าผมจูบ วิวจะจูบกลับไหมครับ เอออื้อหือ เย็ดเข้ เฟรกถึงกับลุกขึ้นยืนด้วยความตกตะลึง ไม่คิดว่าไอวินคนสุภาพมันจะกล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมา ไอ้เตี้ยไปไม่เป็นเลยเว้ยพวกเรา <laughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า พี่วิวอย่ายอมนะครับ ทะเลกำมือสองข้างแล้วก็ยกขึ้นเป็นท่าให้กำลังใจพี่วิวของเขา ถ้าพี่วินจูบพี่วิวก็จูบกลับไปเลยเราต้องไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าไม่อยากจูบกูก็จูบให้เองก็ได้นะมาค่ะวินขา ไอ้วานสองคู่รักที่มาถึงก็เจอเรื่องวุ่นวายของเพื่อนๆเข้าร่วมแจม แต่จากที่ดูแล้วเหมือนกับว่าจะมีแค่ปลาวาฬเท่านั้นที่จะสนุกสนาน ไอ้วิวมึงลากผัวมึงไปจูบไกลๆตีนกูเลยเมียกูมันแรดใหญ่แล้วนั่น ไอ้พวกเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวจับกระทืบแม่งลายตัวเลยมาดิ โอ้ยพี่วิวโหดสุดๆไปเลยอะ กระป๋องมองหน้าพี่วิวที่พยายามทำหน้าดุถ้าทางที่หน้าตาน่ารักแบบนั้นจะไปดุให้ใครกลัวได้แม้จะเคยได้ยินเรื่องการต่อสู้ที่แม้แต่ผู้ชายตัวโตก็ยังสู้ไม่ไหว แต่เท่าที่ตาเห็นก็คือพี่วิวนะน่ารักมากๆมองแล้วบางทีก็แอบคิดว่าพี่เขาเหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เหมือนพวกทอมบอยตัดผมสั้นแต่งตัวแมนๆอะไรแบบนี้เลยอะ คนตัวเล็กที่ยืนดูพวกพี่ๆคุยกันยิ้มจนปากกว้าง ยิ่งได้เห็นน้องชายคนรักมาถึงงานแล้วก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ กระป๋องกับพี่ปราวาสนิทกันอยู่ระดับหนึ่งแต่กับพี่โลมาดูเหมือนสองพี่น้องจะคุยกันน้อยมากจริงๆ มีหลายครั้งเลยที่ครอบครัวของพี่เขาถามกระป๋องว่า อยู่กับโลมาไม่อึดอัดหรือไงโลมามันพูดเป็นหรือเปล่าอ่ะ และทุกครั้งกระป๋องก็จะส่งยิ้มหวานไปให้ก็จะตอบกลับด้วยน้ำเสียงน่ารักว่าพี่โลมานะพูดเก่งจะตายไปครับอยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดเลย แล้วทุกคนก็จะทำหน้าเหมือนเจอผีคงไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่กระป๋องพูดทั้งๆที่มันจริงมากๆจริงจังแบบขั้นสุดไปเลยเถอะ พี่วานสวัสดีครับ กระป๋องกระป๋องไอพี่ทรพีของพี่ไปไหนแล้ววะ <laughs> กระป๋องหัวเราะคิกคักกับคำถามของพี่ชายตัวสูงตรงหน้า พี่โลไปซื้อเครื่องดื่มกับพี่เขื่อนครับ พี่วามานั่งนี่ก่อนเลย เดี๋ยวป๋องเอาขนมให้กิน พูดเพราะก็ยกมือคล้องแขนน้องสามีตัวเอง ดึงให้เดินตามมานั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ไม่ห่างจากจุดที่กระป๋องกำลังจัดขนมใส่ถ้วยกระดาษ ไว้สำหรับงานเลี้ยงตอนเย็น ทำไมไม่พานีโม่มาด้วยล่ะครับ ไอ้โม่มันติดเมีย ฮะ มึงว่าไงนะ เฟล็กรีบเดินเข้ามาร่วมวงสนทนาอย่างใส่ใจ นีโม่มันติดใครนะ มึงพูดผิดหรือเปล่า หูกูฝาดแน่ๆ มันไม่ผิดหรอกไอ้เฟก ตุ้ยช่วยยืนยันคำพูดของคนรักตัวเอง ตอนเนี้ยมันเป็นเฮียโม่ไปแล้ว <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยน้องสาวผมยาวของกู นึกว่าจะมีลูกไว้ให้สืบสกุลแทนพี่ชายซะอีก เฮ้ย ปากดีนะไอ้เฟล็ก ของมึงนะ กุดไปแล้วไหมไอ้เหี้ย ปลาวาฬหยิบเศษขนมปังปาใส่หน้าเพื่อน หรือว่าจะให้เอาผัวไปเอาผู้หญิงสักคนดีครับ ผัวมึงสิไอสัตว์ตุ้ยเอ้ยชอบเอาไม่ใช่หรือไงอ่ะ วันก่อนจะชวนกูไปตีหม้ออยู่เลย ไอ้ตุ้ย ไอ้เหี้ยเฟล็กมึงพูดว่าหมาอะไรของมึงอ่ะ กูไปชวนมึงตอนไหนไอ้เพื่อนเหี้ย ตุ้ยทิ้งงานในมือที่กำลังช่วยปลายกับวินจัดซุ้มถ่ายภาพ เดินปรีเข้ามาหาคนปากหมาพาเข้าซวย นี่แน่ แล้วตบหัวเฟล็กจนหน้าเกือบทิ่มพื้น ก็จะเดินตรงไปกอดเมียรักของตัวเอง ที่ตอนนี้เหมือนมีไฟนรกทะลุออกจากตา วาน มึงอย่าไปเชื่อมันนะเว้ย ไอ้เฟล็กมันตอแหล กูไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะ ไหน เอาโทรศัพท์มึงมานี่สิ เออเอาไปทำอะไรอ่ะ เออเอาไปทำอะไร เอามา พี่วาน ใจเย็นก่อนครับ กระป๋องที่ยืนมองสถานการณ์หน้าหวาดเสียวอยู่ก็รีบร้องห้าม เมื่อเห็นท่าแล้วว่าน้องเขยของเขาคงกำลังจะแย่ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนก็ได้นะครับ เขายื่นแก้วน้ำอัดลมในมือส่งไปให้คนกำลังโกรธ พี่เฟล็กคงแค่ล้อเล่นนะ แล้วพูดปลอบก็จะส่งสายตาให้พี่ทะเลที่ยืนหน้าเจืออยู่ข้างๆกัน นั่นสิครับพี่วาน เลว่ามันไม่จริงหรอก พี่ตุ้ยไม่มีทางทำแบบนั้นใช่ไหมครับ ตุ้ยที่ยืนอยู่ข้างหน้าปลาวาน รีบย่อตัวลงนั่ง สองมือจับมือของคนรักหน้าบูดเอาไว้แน่น พร้อมกันก็ช้อนสายตาขึ้นไปมองด้วยความออดอ้อน จริงๆ กูก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะ ยิ่งชวนไอ้เฟล็กยิ่งก็เป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย ทำไมมึงพูดงั้นว่าไอ้หาตุ้ย กูทำไมหรอ ถามโง่ๆ เอ้า ไอ้วิว มึงด่ากูทำไมอ่ะ เฟล็กเปลี่ยนเป้าหมายจากตุ้ยหันไปถามวิวแทน เฮ้ย มึงบอกมาดิ ทำไมมันจะไปตีหม้อกับกูไม่ได้อะ เพราะมึงจะโดนกูกระทืบไงอีอ้วน เฮ้ย งานงอกพี่เฟกแล้วจ้า ทะเลกระซิบกระซาบกับกระป๋องด้วยความขบขัน พวกเขารู้ว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องมีราวจริงๆหรอก ยิ่งพี่เขื่อนกับพี่เฟล็กก็คงจะหยอกล้อกันให้ดูเพลินๆก็จะลากกันขึ้นไปห้องด้านบนเหมือนเมื่อคืนอีกนั่นแหละ เรียกว่าพาไปปรับทัศนคติทางอารมณ์ พอบ้านกลุ่มนี้พอสู้เมียไม่ได้ ก็ลากไปปรับทัศนคติบนเตียงตลอดเลยแหละ ทะเลชินซะแล้ว และคิดว่าอีกสักพักกระป๋องก็คงจะชินไปด้วย เพราะน้องก็คงโดนพี่โลมาพาไปปรับทัศนคติบ่อยเหมือนกันนะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio